สวัสดีครับมาพบกับผมทนายเอ็มครับ
ทนายชะเอมค่ะ
อ่าแล้วครับน้องเชเอมครับรู้ไหมฮะว่าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาเนี่ยเราจะมีการเลือกตั้งนายกสภาทนายความแล้วก็คณะกรรมการ
ค่ะ ทราบค่ะ
หนูเนี่ยในฐานะทนายความ คนนึงเนี่ยนะฮะรุ่นใหม่ด้วยเนี่ยรู้หรือยังว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง
ยังไงคะพี่เอ็ม
อันแรกครับน้องเชเอมครับในฐานะทนายความนะเราก็จะมีบัตรทนายความมีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทางการก็คือเลขหมายใบอนุญาตให้เป็นทนายความ
ค่ะ
เราก็เอาจับขึ้นมาดึงจากกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็มาดูฮะด้านหลังตรงนี้เนี่ยฮะถ้าบัตรประเภทสมาชิกสภาทนายความประเภทตลอดชีพเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของบัตรชั่วคราวเป็นสองประเภทสองปีเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูว่าเราต่ออายุหรือยังใช่ไหมครับ
ค่ะ อื ม
ทีนี้ในส่วนของสำนักงานนะฮะก็จะระบอกบอกว่าที่อยู่ตรงจุดไหนนะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพปัจจุบันนี้น้องเทมรู้ไหมว่าต้องเลือกที่ไหน
กรุงเทพที่สภาทนายความค่ะ
ถูกต้องครับ กรุงเทพเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่สิบสี่หน่วยคูหาเนี่ยก็จะมารวมกันที่สภาทนายความนะครับข้อดีคือเรานับคะแนนง่ายนะข้อเสียรถติดอะไรก็ว่าไปนะ
ค่ะ โอ้โห
แต่ว่าแค่วันเดียว
ประจำประจำเลยค่ะ
แต่วันเดียวเราเหนื่อยวันเดียวฮะเราได้นายกที่แบบโหยคนที่ใช่อ่ะค่ะ
อืม คนที่ใช่ <laughs>
คนใดที่ชอบ อ่าโอเค อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะดูนะครับว่าเราเนี่ยนะครับมีสังกัดที่กรุงเทพหรืออยู่ในต่างจังหวัดถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดครับก็ต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ศาลจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งที่เรา
ค่ะ
อ่ามีรายชื่ออยู่หรือสังกัดอยู่นั่นเองนะครับอ่าหลังจากที่เราเช็คแล้วหนึ่งเราเช็คที่อยู่แล้วว่าเราต้องไปเลือกที่ไหน อันที่สอง
ค่ะ
น้องเจมส์ทำยังไงเรา ต้องแต่งตัวใช่ไหม
อัน ต้องแต่งตัว
แต่งตัวดีหน่อย
ออกจากบ้านดีหน่อยค่ะใส่สูทก็ได้
<laughs> เพราะเราจะต้อง
แต่ว่าร้อนนะคะพี่เอ็ม
เออเราต้องมาเช็คอินไงสวยๆไงว่าเฮ้ยฉัน
ต้องเอาคอนเทนต์ใช่ไหมคะ
ฉันมาเออมาเอาคอนเทนต์เฮ้ยก็ต้องแต่งตัวสวยๆแล้วแบบอืมมาอ่าไลฟ์หน่อยว่าเราเนี่ยเป็นทนายรุ่นใหม่ไงมาใช้สิทธิ์แล้วนะฮะเลือก
<laughs> อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้นำของเราฮะ
แหมได้สองเด้งเลยนะคะพี่เอ็มแหม
อ่าถูกเพราะฉะนั้นนะน้องเจมก็เราก็ต้องแต่งตัวให้สุภาพนะครับสุภาพพอสมควรเลยนะอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่งตัวแบบเอ็มอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้แบบพี่แบบนี้ก็ได้นะฮะอ่าพอแต่งตัวเสร็จนะครับแล้วก็เราก็มา หาคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือมาดูที่คูหาครับว่าอ่ะเรามาเช็คชื่อก่อนว่าชื่อเราอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ
แล้วเขาก็จะให้บัตรมาถูกต้องไหมฮะอ่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วจากนั้นมาก็มากาลงคะแนน
ค่ะ
ก็ไปดูคลิป ที่เราพูดถึงในเรื่องการลงคะแนนถูกต้องไหม
ค่ะ
อ่าโอเคครับวันนั้นนะครับอย่าลืมนะครับวันที่
ยี่สิบสี่ สิงหาคมค่ะ
เวลาอะไรจำได้ไหม
เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาค่ะ
อ่าครับมาใช้สิทธิ์กันเยอะครับทุกคนลุย สวัสดีครับมาพบผมไทยเอ็มครับ
ทนายเชเอมค่ะ
น้องเชมรู้ไหมครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการเลือกตั้งนายกสภาทนายความกัน
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ใช่ไหมคะพี่เอ็ม
ถูกต้องฮะแต่ก่อนที่เราจะเลือกตั้งนายกสภาทนายความแล้วก็คณะกรรมการฮะเราจะต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการกาบัตรลงคะแนนเลือกตั้งด้วย
อืม ค่ะ ยังไงคะ
เพราะว่า
อืม
บัตรลงคะแนนของเราฮะมันก็ไม่ใช่ว่าจะกาง่ายๆเลยนะก็ต้องพูดตรงๆ
อืมซับซ้อนอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ฮะเรามาดูฮะบัตรเลือกตั้งของเรานะครับให้เราจำไว้นะครับว่ามันจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยก็คือนายกสภาทนายความส่วนที่สองนะฮะจะเป็นกรรมการสภาทนายความส่วนกลางนะครับส่วนที่สามก็คือกรรมการสภาทนายความส่วนภูมิภาคมันจะเป็นบัตรใบเดียวเลยน้องเชมเหมือนกับคล้ายๆกระดาษ
ค่ะ
เอ สี่ เลยนะฮะจะเป็นบัตรเป็นกระดาษนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูฮะแต่ละส่วนครับส่วนแรกครับในส่วนของนายกสภาทนายความเลือกได้เพียงหนึ่งคน
อืม
น้องน้องเชมดูนะตอนนี้เรามีด้วยกันกี่เบอร์
ค่ะ สิบ ค่ะ
สิบเบอร์นะเรียงเลยฮะแล้วก็จะมีชื่อเห็นไหมฮะหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเห็นไหมการกระบาดกากบาทก็คือต้องเป็นกากบาทอย่างนี้นะฮะกาได้ตรงหน้าเนี่ยตรงนี้ก็จะมีชื่อนามสกุลอ่ะด็อกเตอร์นั้นด็อกเตอร์นี้ว่าที่ร้อยตรีนั้นเราจะต้องกากบาท อย่าไปทำสัญลักษณ์อื่นนะน้องเอเชมนะไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นผิดไปหมดเลยนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ
อ่ะพอเราดูในเรื่องของอ่านายกสภาทนายความแล้วเรามาดูนะครับในส่วนที่สอง กรรมการสภาทนายความส่วนกลางเลือกได้ไม่เกินสิบสามคนน้องเชเอม
ค่ะ
นะฮะตอนนี้นะครับ
ขาดได้ไหมคะพี่เอ็ม
อะไรนะฮะ
ขาดได้ไหม
ขาดได้ฮะแต่อย่าเกินฮะทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าตอนนี้เรามีด้วยกันหกคณะเนี่ยคณะหนึ่งคณะสองคณะสามคณะสี่คณะห้าคณะหกปัจจุบันเนี่ยมีด้วยกันหกคณะฮะ
อืม
การกาเนี่ยเราจะกาเป็นสิบสามหมายเลขเดียวสมมุตินะฮะเราชอบคณะที่สองเนี่ยเราจะกาหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขห้าหมายเลขหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าทีเดียวเนี่ยยกเซตสิบสามก็ได้หรือจะสลับกันไปฮะอย่างเช่นว่า เราชอบอ่ะเบอร์สาม หนึ่งคนเบอร์ยี่สิบหก หนึ่งคนเบอร์สี่สิบเก้า หนึ่งคนอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องไม่เกิน
สิบสามค่ะ
สิบสามทีนี้หลายๆท่านสอบถามมาครับว่าแล้วถ้าเกินสิบสามมีผลอย่างไร
บัตรเสียค่ะ
ถูกต้องฮะน้องเชมครับเป็นบัตรเสียเลยครับไม่สามารถที่จะเอามานับเป็นคะแนนได้เลยนะอ่า
อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะครับ สุดท้ายเนี่ยไอ้ตรงนี้นะในสองส่วนกลางเนี่ยต้องไม่เกินสิบสามคนอ่าทีนี้มาดูตัว ในส่วนของกรรมการสภาทนายความส่วนภูมิภาคครับจะเลือกได้ภาคละหนึ่งคนตรงนี้น้องเชมครับมีคนเข้าใจผิดกันมากเลยว่า
ยังไงคะพี่
ไม่ใช่ว่าอย่างเช่นนะฮะอย่างพี่เอ็มเนี่ยอยู่ภาคสองไม่ใช่ว่าภาคสองเนี่ยจะกาได้แค่ คนเดียวไม่ใช่นะฮะ
อืม
เราเนี่ยเราได้รับบัตรเลือกตั้งมาเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมดเก้าภาคเราสามารถที่จะกาได้ทั้งเก้าภาคเลยแต่นะครับภาคละหนึ่งคนอ่ะทีนี้มาดูนะครับกรรมการสภาทนายความส่วนภูมิภาคเลือกได้ภาคละหนึ่งคนหมายความว่านะครับเรามาดูนี่นะฮะภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดภาคแปดภาคเก้าเห็นไหมปัจจุบันเนี่ยจะมีด้วยกันสามคณะนะเพียงสามคณะนะคณะหนึ่งคณะด็อกเตอร์ที่หนึ่งคณะด็อกเตอร์ที่สองคณะด็อกเตอร์ที่สามสมมุติว่าภาคหนึ่งเนี่ยเห็นไหมฮะเราชอบด็อกเตอร์ที่ที่เนี่ยอันแรกเนี่ยเราก็กาเบอร์สิบหกเนี่ยปึ้งนะครับเห็นไหมนี่คือภาคละหนึ่งคนภาคสองก็กาเห็นไหมจะกาลงมาครับให้ครบทั้งเก้าภาคก็ได้
อื ม แต่ถ้าเกินล่ะคะพี่เอ็ม
ถ้าเกินนะครับกลายเป็นว่าสมมุตินะสมมุติเราชอบอุ้ยภาคหนึ่งสองคนอย่างเงี้ยจะกลายเป็นบัตรเสียทันทีฮะน้องเชเอ็มฮะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราอยู่ภาคสามเราจะกาแค่ได้เพียงภาคสามไม่ใช่
ค่ะ
เรากาได้ทั้งเก้าภาค
ค่ะ
นะครับ
แต่แค่ภาคละ
หนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นจะกาสลับก็ได้แต่โดย
เท่านั้นค่ะ
แฟนคลับนะโดยแฟนคลับส่วนใหญ่นะสมมุติเขาชอบคณะด็อกเตอร์ที่สองเขาก็จะกาหมายเลขเรียงกันมาเลยส่วนใหญ่นะที่ที่เจอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดถามว่าบางคนชอบคณะนี้ก็กาได้แต่ภาคละไม่เกิน
หนึ่งคนค่ะ
โอเคครับก็สรุปนะครับนายกสภาได้ไม่เกินหนึ่งคน
หนึ่งคน
นะครับกรรมการส่วนกลางนะครับได้ไม่เกิน
สิบสามค่ะ
สิบสามคนกรรมการสภาทนายความส่วนภูมิภาคได้ไม่เกิน
หนึ่งคน
ภาคละหนึ่งคนอ่า
ค่ะ ภาคละหนึ่งคนค่ะ
รวมแล้วก็คือเก้าคนนั่นแหละก็คือเก้าภาคก็คือเก้าคนโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นน้องต้องเชมตอนนี้เข้าใจยังฮะ
ค่ะใช่ค่ะ <chuckles> เข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะพี่เอ็มค่ะ
เอาบัตรนะฮะใบอนุญาตสภาทนายความบอกกับเจ้าหน้าที่เนาะว่าเอ้ยเรามีสิทธิ์ตรงนั้นตรงนี้แล้วนะแล้วเราขอมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะเอาตามระเบียบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทนายความทั่วประเทศครับสำหรับผมนะทนายเอ็มและน้อง
ชะเอมค่ะ
ครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่ทำไมทำไมต้องจำไม่จำไม่ได้ฮะวันที่ยี่สิบสี่สิงหาสองห้าหกแปดนี้ฮะเรามีนัดกันครับที่จะไปเลือกนายกสภาทนายความของเราเองนะฮะ วันนั้นฮะสิ่งที่ต้องเตรียมคือแรกๆเลยครับพี่น้องทนายฮะมีนะฮะบัตรหรือหมายเลขใบอนุญาตให้เป็นทนายความนี่บัตรนี้นะฮะนะ บัดนี้สรุปแล้วครับใครจะไปเลือกที่ไหนเราไปดูข้างหลังเนี่ยฮะ ข้างหลังเนี่ยจะมีชื่อที่อยู่นะครับว่าเราเนี่ยจดแจ้งสำนักงานที่ไหนเพราะฉะนั้นนะครับถ้ากรุงเทพเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่สภาทนายความได้เลยนะฮะหรือใครอยากจะรู้ก่อนก็โทรศัพท์สอบถามที่สภาทนายความได้หรือถ้าเกิดว่านะครับ พี่น้องท่านใดครับมีที่อยู่ที่จดแจ้งไว้ที่ต่างจังหวัดนะครับตรงนี้นะครับเราจะต้องไปเช็ครายชื่อนะฮะที่ศาลจังหวัดนั้นๆที่เราสังกัดอยู่ตัวอย่างครับเช่นเช่นผมเนี่ยนะฮะแต่ก่อนเนี่ยเคยอยู่ที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรีนะฮะเคยจดแจ้งสำนักงานที่จังหวัดกบินทร์บุรีนะฮะก็ไปเลือกตั้งที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรีนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับที่อยู่นะครับที่มีการจดแจ้งไว้ที่ศาลจังหวัดใดนะฮะให้ไปตรวจสอบณที่ศาลจังหวัดนั้นได้ทันทีฮะสำหรับพี่น้องท่านใดครับที่จดแจ้งชื่อที่อยู่นะครับไว้ที่สำหรับพี่น้องทนายท่านใดครับที่จดแจ้งครับชื่อและที่อยู่ไว้นะฮะตามหลังบัตรเนี่ยก็สามารถไปใช้สิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งณศาลจังหวัดนั้นได้เลยครับโอเคครับแล้วพบกันครับวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาครับแล้วพบกันครับ